สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัญติยาสอนสุดนะคะ วันนี้เราจะมาหาการหาค่าประมาณค่ารากของสมการนะคะ โดยระเบียบวิธี Hybrid นะคะของ Hussien และคณะนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ระเบียบวิธี Hybrid ของ Hussien และคณะนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะแบ่งนะคะใช้ระเบียบวิธีแบ่งครึ่งช่วงนะคะ แบ่งเป็น สอง ครั้งนะคะ ก็คือจะได้เป็น c นะคะเท่ากับ a บวก b หาร สอง นะคะ พอแบ่งครึ่งช่วง สอง ครั้งเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการนำระเบียบวิธีของนิวตันรับสันมาใช้นะคะ ก็คือ cn บวกหนึ่งเท่ากับ cn ลบ fcn หารด้วย f prime cn นะคะ หรือเอา fx มา diff นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเราจะมีโจทย์นะคะ เป็นโจทย์ตัวอย่างในการคำนวณหาการหาค่ารากของสมการด้วยวิธี Hybrid นี้นะคะ ก็คือ e กำลัง x sin x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะ บนช่วง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะคะ error ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ เราก็จะได้จากสมการนะคะ เราจะได้ fx นะคะ เท่ากับ e กำลัง x sin x ลบหนึ่งหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำ fx นะคะ มา diff ก็จะได้เป็น e กำลัง x คูณ sin x บวก ex คูณ cos x ค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้โปรแกรม Excel นะคะ ในการหาคำตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ พอเราเปิดโปรแกรมมานะคะ ก็เราจะกำหนดนะคะ แถบด้านบนนะคะ เป็น N A B F A F B C F C F diff C แล้วก็ C N บวกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมากำหนดช่อง n นะคะ เป็นลำดับที่เราต้องการหานะคะกำหนดได้เลย หนึ่ง สอง นะคะ เสร็จแล้วเรากดครอบ หนึ่ง และ สอง นะคะ หลังจากนั้นกดเติมนะคะ โปรแกรมจะรันให้เราอัตโนมัติเลยเลยนะคะ เป็นแบบลำดับที่เราต้องการหานะคะ นี้จะกำหนดไปที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ช่อง A นะคะ จะเป็นค่าช่วงที่เรากำหนดไว้ในสมการนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะคะ ช่อง B นะคะ จะเป็น ศูนย์จุดหก นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอฟ เอ ก็คือการนำ A นะคะ ไปแทนในสมการที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็คือจะได้เป็นเท่ากับ e กำลัง x นะคะ ในโค้ดใน Excel นะคะ ก็จะเป็น exp เรากดเลยนะคะ เสร็จแล้ว number ก็จะเป็นเลขยกกำลังนะคะ คือ ศูนย์จุดห้า นะคะ คูณ sin sin x ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะคะ แล้วก็ลบหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นลบ ศูนย์จุดสองศูนย์เก้าห้าหก นะคะ หลังจากนั้นเราสามารถกดเติมได้เลย โปรแกรมก็จะรันให้เรานะคะ ช่อง เอฟ บี ก็คือช่องที่นำ b นะคะ ไปแทนในสมการนะคะ ก็จะได้เป็น เอฟ บี นะคะ เราสามารถเช็คได้ช่องด้านบนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นช่อง C นะคะ ช่อง C จากที่เราได้บอกไปว่า C เนี่ยจะเป็นการแบ่งครึ่งช่วงนะคะ ก็คือจะเป็น A A บวก B หารสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับนะคะช่อง บี สอง นะคะ วงเล็บ บี สอง บวก ซี สอง นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดหารด้วยสองนะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดห้าห้า นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอฟ ซี ก็ทำเหมือน เอฟ เอ เอฟ บี เลยค่ะ เราจะนำ C นะคะไปแทนในสมการที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็คือจะได้เท่ากับ exp แล้วก็ไปจิ้มที่ เอฟ สอง นะคะ ช่อง C นะคะ คูณ sin แล้วก็กดที่ เอฟ สอง นะคะ ลบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแปดสาม นะคะ เราจะแบ่งครึ่งช่วงนะคะ สองครั้งนะคะ ต่อไปก็คือช่อง A ในลำดับที่สองนะคะ เราก็จะใช้เป็นค่า C นะคะ ก็เป็นเท่ากับ แล้วก็เลือกที่ช่อง เอฟ สอง นะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดห้าห้า ต่อไปนะคะ ช่อง B ในลำดับที่สองนะคะ ก็คือเราจะต้องคำนวณก่อนนะคะว่าเราจะเลือกใช้ A หรือ B นะคะ มาคำนวณเพื่อให้เป็นลู่เข้านะคะ โดยเราจะใช้สูตรนะคะ if นะคะ ทุกคนก็คือจะเท่ากับนะคะ if นะคะ แล้วก็พิมพ์เลย if หลังจากนั้นนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกที่ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี คูณกับ เอฟ เอ นะคะ ถ้าน้อยกว่าศูนย์นะคะ เราจะเลือก A ถ้ามากกว่าศูนย์เราจะเลือก B นะคะ เสร็จแล้วกด enter เลยเนี่ยค่ะ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ ก็คือใช้ฟังก์ชันนะคะ เท่ากับ if ก็คือถ้า ถ้า เอฟ ซี คูณ เอฟ เอ นะคะ น้อยกว่าศูนย์ เราจะเลือก A ถ้าเกิดว่ามากกว่าศูนย์ เราจะเลือกช่อง B นะคะ เพราะว่าลบอะเจอกับบวก ก็จะได้ลบนะคะ นี่ก็จะเป็นลู่เข้า เราจะได้หาคำตอบในลำดับต่อไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาหาคำตอบนะคะ ของลำดับที่สองที่เราหานะคะ หาได้ง่ายเลย เดี๋ยวกดครอบนะคะ ตั้งแต่ เอฟ เอ จนถึง เอฟ ซี นะคะ เสร็จแล้วกดเติมนะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะ แบ่งครึ่งช่วงที่สอง พอเราแบ่งครึ่งช่วงเสร็จสองครั้งแล้วนะคะ เราจะนำระเบียบวิธีของนิวตันรับสันนะคะ มาช่วยนะคะในการหาคำตอบก็คือจากสมการที่เราดิฟไว้นะคะ เราจะมาแทนในช่อง f diff C นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำ C นะคะ มาแทนในสมการที่เราดิฟไว้ก็คือจะเท่ากับ exp นะคะ เราเลือกที่ช่อง C นะคะ ในลำดับที่สอง คูณด้วย sin เลือกที่ C ลำดับที่สองนะคะ บวก e กำลัง x ก็คือ exp นะคะ เลือกที่ c ลำดับที่สอง คูณ คูณกับ cos แล้วก็เลือกที่ช่อง c ลำดับที่สองนะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะ เป็น สองจุดสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเก้าหกหกเจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ ช่อง cn บวกหนึ่งนะคะ ก็คือจะเท่ากับ c นะคะ เลือกที่ เอฟ สาม นะคะ เสร็จแล้วลบด้วยวงเล็บเปิดนะคะ เอฟ ซี หารด้วย f diff สี่ นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้าแปดแปดหกสี่สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มที่ช่อง c ลำดับที่สามนะคะ ก็คือเราจะนำค่า cn บวกหนึ่งนะคะ มาแทน ก็คือจะเท่ากับ แล้วเราก็ไปเลือกที่ i สาม นะคะ ก็ได้ ศูนย์จุดห้าแปดแปดหกสี่สี่ นะคะ ดูจากช่อง เอฟ ซี นะคะ เรายังไม่ได้ค่าที่น้อยกว่าค่า error ที่เรากำหนดนะคะ เราจะหาต่อนะคะ โดยการทำซ้ำนะคะ เราเลือกแต่ช่อง เอฟ ซี ถึง cn บวกหนึ่ง กดเติมนะคะ นี่เราก็จะได้คำตอบนะคะที่ทำลงมาเรื่อยๆนะคะ โปรแกรมจะเราจะรันให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะหาค่านะคะที่น้อยกว่าค่า error ที่เรากำหนดนะคะ เราเลือกแต่ช่อง C จนถึง cn บวกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วกดเติมนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถลากลงมาได้เท่าเท่าไหร่ก็ได้นะคะ โปรแกรมจะรันให้เราอัตโนมัติเลย นี่นะคะ เราก็จะได้คำตอบนะคะ ค่าที่น้อยกว่าค่า error ที่เรากำหนดนะคะ ดูจากช่อง เอฟ ซี นะคะ คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเจ็ดแปดศูนย์หกเก้า นะคะ ก็คือน้อยกว่า error ที่เรากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะก็คือ ศูนย์จุดห้าแปดแปดหกสี่สี่ ค่ะ
See, I need somebody to heal, somebody to know.